มีใคร ไปไหนฮะ วันนี้ลาเหรอ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนเลย ถ่ายได้พี่ถ่ายมาจากด้านล่างถ่ายได้ ได้จ้ะแต่ให้ผมถือกล้องให้ผมถือลำบากขอบพระคุณมากนะขอบคุณจ้ะ ขอบคุณจ้ะ ขอดูสองมือวัยรุ่นสูงๆหน่อย แล้วก็ขอฟังเสียงวัยรุ่นที่นี่หน่อย เอา one two three five
ได
นานนานขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณจ้าขอบคุณครับ คุยกันเป็นปีมีความหมายอะไร เขาไม่ต้องการหัวใจ เขาบอกคิดถึงเขาคิดถึงอะไร ทำไม เขาบอกไม่เคยทำแบบนี้ให้ใคร ที่เจอก็เลยเชื่อใจ เขาบอกว่ารักรักคนนี้จะตาย แล้วสุดท้ายเป็นเอาทุกๆท่านเลยครับไป เขาหวังแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเสียใจ เขาหวังแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเสียใจเขาเลยจะไปไม่แคร์ เอาไว้รุ่นส่งเสียงมา เอา one two three โซโล่ใหม่ สาวๆจ๋าเขาหวังแค่เจ็ดนมนมครับ ด้านขวาฮะ ด้านซ้ายจ๋า ด้านหลังครับ ทุกๆคนเลยมา ทุกๆคนเลยครับ ขอบคุณครับ เขาหวังแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเสียใจเขาเลยจะไปไม่แคร์ น่ารักที่สุดเลย ส่งเสียงได้ เขาไม่ที่ โอเคสุดยอดมากๆ ที่สุดเลยฮะ เดี๋ยวถ้ามีใครจะถ่ายรูปกับผมนะฮะ ถ้ามีใครถ่ายรูปกับน้องปุ้ยนะ เดี๋ยวผมเช็คที่ก่อนฮะ ให้พี่น้องได้เข้าแถวได้สะดวก ตรงนี้ ตรงนี้ต้องต้องจัดเป็นเป็นแถวแบบนี้เดี๋ยวผมดูแถวก่อน ไม่แน่ใจว่าพี่น้องจะถ่ายรูปกับผมหลายหลายท่านไหมฮะ ไม่เดี๋ยวถ้าหลายท่านเนี่ยผมจะได้หลายท่านใช่ไหม ประมาณสิบท่านได้ไหมฮะสิบท่านได้ไหมฮะคืนนี้ <laughs> โอเคจ้ะเดี๋ยวพี่บูมมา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 หน้าเวทีเดี๋ยวผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนู้นน่าจะเผื่อเผื่อหลายท่านเดี๋ยวพี่น้องจะเปียกอ่ะเดี๋ยวแถวพี่พี่บูมยืนยืนนี่เลยพี่บูมยืนนี่เลย อ่ะ เดี๋ยวผมขอแถวเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นี่นี่แถวคนแรกอยู่ที่พี่บูมเลยฮะนี่ครับอ่านี่ขอแถวเป็นแบบนี้นะเลี้ยวเป็นแบบนี้จะได้อยู่ในเต็นท์นะฮะ จะได้อยู่ในเต็นท์ได้อ่านี่ ในชิ้นนี้ก่อนนะครับนี่เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะฮะ อ่าจะได้จะได้พี่ๆจะได้ไม่เปียกครับ เพราะถ้าตรงโน้นน่าน่าจะ เดี๋ยวจะเปียกกันนะนี่แถวอยู่นี่เลย คุณแม่ได้ถ่ายคนแรกอีกแล้วนี่ นะเดี๋ยวขอให้คุณแม่ได้ถ่ายคนแรกนะนะคุณแม่นะเดี๋ยวทีมงานมามา ดูแลคุณแม่ด้วยนะฮะ นี่ขออนุญาตให้คุณแม่ผมนะครับคนแรกเลยนะฮะ นี่ ได้จ้ะ นี่แถวอยู่นี่นะแถวเดียวนะแถวเดียวนะ ไม่ซ้อนแถวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทีมงานมาช่วยจัดแถวด้วยครับ ทีมงานผมนะฮะลงมาช่วยจัดแถวก่อนก็ได้ครับใครว่างๆอยู่นะวันนี้พวกเราวงแอลกอฮอล์ครับพวกเรามาจากบริษัท ที เอ็ม จี Record ครับวันนี้ขออนุญาตขอบพระคุณ เจ้าของสถานที่นะครับคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครครับผมขอบพระคุณเจปูที่ต่อประสานงาน ขอบพระคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกนายนะครับที่มาดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยขอบพระคุณพี่ๆทีมงานเครื่องเสียงทีมงานเวทีด้วยครับ และที่สำคัญที่สุดขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ครับขอบคุณแฟนเพลงของพวกเราทุกๆท่านครับที่มาให้กำลังใจพวกเรา ขอบคุณที่ยืนตากฝน ขอบคุณที่เปียกฝนนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆขนาดฝนตกยังยืนตากฝนอดทนรอพวกเราครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับขอให้พี่น้องที่นี่มีแต่ความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านเลยพี่น้องฝั่งนี้สวัสดีจ้าขอบพระคุณนะครับ พี่น้องด้านนี้สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับ และพี่น้องทุกๆคนครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องปุ้ยเดี๋ยวเข้าแถวตรงนี้เลย ถ่ายรูปเข้าแถวตรงนี้เลยแถวเดียวเลย นี่จะไม่ซ้อนแถวเด้อ ได้จะขอบพระคุณมากโอกาสหน้าเจอกันใหม่แน่นอนขอบพระคุณครับสวัสดีครับ จ้าเดี๋ยวถ่ายรูปในแถวนะ เปียกไหมเปียกไหมเปียกเลยเปียกเลยเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกัน
แต่ถ้ารอบหน้าก็มาอีก
นะ
ตัวรับ กลางเราไม่ก่อนตัวรับเปียก
กลางรถไม่ติดจ้ะ
มอ
จ้ะกลางรถไม่ติด
ยืนเด็กด้วยนะปะ
จ้ะ
ยืนเด็กนะปะ
ไม่
ทำไมแล้วก่อน
เปิดไฟก่อน
เปิดไฟกันไปเปิดไฟในรถกันครับ ไฟไฟอันนี้เปิดอยู่ปกติ เออไฟอันไหนอะในรถ ไม่รู้เขาผมไม่รู้เขาเปิดไฟอันไหนครับปกติพี่เขาไม่ได้มาเปิดให้ มองเห็นไหมครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ไอ้คนเดี๋ยวเปิดไฟเป็นมาเปิดไฟในรถนาทีครับ สวัสดีครับ ฝนตกหนักมากครับตกตั้งแต่ก่อนขึ้นเลยครับ ตกหนักมากครับ
แต่พี่น้องก็ไม่หนีไม่หนีไปไหนครับ เปียกกันทั่วหน้าครับวันนี้ น่าดูน่าเห็นใจแฟนเพลงครับ ผมผมไม่เปียกครับผมมีหลังคาแต่พี่น้องหน้าเวที มีหลังคาแค่นิดเดียวที่เหลือก็เปียกหมดเลย ขอบพระคุณนะครับผมเล่นหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับพี่ ไม่ใช่เล่นสามชั่วโมงนะสามชั่วโมงยืนไม่ไหวหนึ่งชั่วโมงวันนี้เล่นหนึ่งชั่วโมงยี่สิบ บางวันก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับขอบพระคุณครับ ถ้าแถวเสร็จแล้วมาตามได้เลย แถวเสร็จยัง ถ้าเสร็จแล้วมาตามได้เลย เอฟซีจากบ้านเกาะจ้างตำบลนาลงเทียนนี่บ้านป้อมเลยนี่น้องปุ้ยยายไปอยู่ลบไปอยู่นาลงเทียนแล้วนะพี่น้องนะน้องปุ้ยไปอยู่นครศรีธรรมราชแล้วไปอยู่ตรงตรงแล้วทีนี้พี่น้องนาลงเทียนนี่หมองไปน้องปุ้ยอยู่บ้านนี่รถตู้จอดอยู่แวะมาได้ทุกวันเลยนี่พี่น้องครับ แต่ว่าต้องต้องลั่งบ่ายจ้ามนะน้องปุ้ยตื่นลั่งบ่ายจ้ามครับพอเห็นรถตู้น้องปุ้ยจอดอยู่ ปั๊บก็คือแวะได้เลยบ้านน้องปุ้ย เพราะน้องปุ้ยไม่มีรั้วไม่มีอะไรครับ ไม่มีกำแพงครับ บ้านน้องปุ้ยไม่มีกำแพงครับพี่น้องไม่ต้องห่วงครับที่นาลงเซียนครับ เจอก็แวะทักทายได้นะครับ ทำไมเขาบอกงานทวดดำมีวันที่แปดมีวันที่สามกับวันที่ โอ้ยวันที่สองกับวันที่สามครับพี่วันที่แปดน่าจะเข้าใจผิดครับ ฝนตกหนักมากครับตอนนี้ วันนี้ครับไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่ครับ พรุ่งนี้เล่นลำไอเล่นปทุมธานีครับเล่นลำลูกกามครับถ้าจำไม่ผิดนะครับปทุมธานีครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบพระคุณทีมงานผมเรียกพี่ๆในไลฟ์ผมว่า พี่ๆทีมงานพี่ๆทีมงานรวมพลคนนิ้วล็อกนะครับนี่ผมเรียกแบบนี้นะ พี่น้องของผมก็คือรวมพลคนนิ้วล็อกครับผมเคาะหน้าจอกันทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากๆขอบคุณนะครับ รวมพลเดี๋ยวผมตั้งเดี๋ยวผมตั้งกลุ่มพี่ๆในไลฟ์ของผมว่ารวมพลคนนิ้วล็อกครับผม มีเคาะมีแล้วก็มีหน้าเวทีครับดูไลฟ์ไปด้วยดูผมด้วยแล้วก็ยืนเคาะหัวใจให้ด้วยน่ารักครับพี่น้องของผม ผมโชคดีที่มีพี่น้องน่ารักทุกที่เลยครับ ใช่ครับเพลงใจนักเลงครับมีพี่ๆเขาอ่าเป็นลมครับเพราะว่า ยืนกันแน่นแล้วก็ฝนตกใช่ไหมครับ เวลาฝนตกเนี่ย ความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าอากาศมันจะมวลอากาศมันจะหนาแน่นกว่าปกติใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะหายใจลำบากกว่าเดิม แล้วมันอบอ้าวด้วยครับ รวมพลคนนิ้วล็อกครับ บริการข้าวเนื้อมัดเล็กเขาบอก อะไรเนี่ย อะไรเสียใจทำไม แถวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องปุ้ยไปถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณครับ เอาพรุ่งนี้รังสิตครับผม รังสิตใช่ไหมครับพรุ่งนี้รังสิตปทุมธานี คลองสามก็บอก วันนี้อยู่สมุทรสาครครับ จะอ่านคอมเมนต์อยู่ครับ กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วครับผม เนี่ยกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่ โอเค เดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปแล้วครับอุ้ยมีพี่เขาบอกว่าผมตัวจริงหล่อโอ้โห ปากหวานพี่น้องครับ พี่น้องปากหวานถ้าผมหล่อก็ไม่มีคนขี้เดแล้วครับประเทศนี้ จริงๆ แต่ผม เป็น เรียกว่าอืม น้องปุ้ย ร้องเพลง เพราะดีกว่านะครับ <laughs> พอชมว่าหล่อแล้วเขินเพราะว่าผมไม่ได้หล่อไงครับผมรู้สึกว่า เวลามีคนมา ชมผมแล้ว หล่อแล้วผมรู้สึกเขินๆเนี่ยไม่รู้เพราะว่า ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้ หล่ออะไรขนาดนั้นเนี่ย พี่น้องชมว่าร้องเพลงเพราะก็ได้นะอืม ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปก่อนจ้ะ อ้าวเพื่อนถือกล้องกันด้วยจ้ะ ถือกล้องหน้าเลยครับ จ้า อุ้ยลื่นเต้นสวัสดีครับ ส <clears throat> วัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อได้ครับวันเกิดพี่เหรอ ได้จ้ะพี่
โอ้ย
<coughs> ได้
พี่ไม่ถ่ายรูปแต่พี่จะบอกว่าครั้งแรกในชีวิตจากผลดู
โอ้ขอบคุณจ้ะมาจากพี่จ๋า
พี่ดูคอนเสิร์ตนะ
ให้ผมอวยพรพี่ก่อนนะ
เอาเลยก็ได้พี่ทีเดียวเลย
หรือว่าหรือว่าผมรอถ่ายรูปเสร็จก่อนนะ
เอาเลยทีเดียวเลยเนี่ยตอนนี้มันเคลียร์เคลียร์อยู่เอาเลยก็ได้พี่